สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับก็ในตอนนี้ Bitcoin เนี่ยยังไม่ได้เลือกทางนะครับยังดูเป็นอะไรที่ทรงๆอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันมีบางสัญญาณที่บอกมาว่า Bitcoin ในตอนนี้เนี่ยก็เตรียมตัวแล้วแหละที่ใกล้จะเลือกทางนะครับถ้าดูจากกราฟในตอนนี้นะน่าจะไม่กี่เดือนแล้วนะครับอาจจะมีโอกาสในการเลือกทางครั้งใหญ่นะครับอย่างแรกที่อยากให้สังเกตเลยนะถ้าเกิดว่า Bitcoin จะเลือกลง มันจะทำสิ่งนี้นะครับคือเส้นสีแดงเนี่ยจะลงมาต่ำกว่าเส้นสีเขียวและเส้นสีน้ำเงินทั้งคู่นะพร้อมกับตัวข้างล่างนี้นะเส้นสีแดงจะลงมาต่ำกว่าเส้นสีส้ม ถ้าดูจากสถิติก่อนๆนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นสีแดงตกลงมานะตัวข้างบนนะครับตกลงมาต่ำกว่าเส้นสีเขียวและเส้นสีน้ำเงิน พร้อมกับตกลงมาต่ำกว่าเส้นสีส้มปุ๊บมันจะเกิดการเป็นตลาด bearish ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ และอีกรอบหนึ่งตอนที่มันเกิดทั้งคู่นะ ตกลงมาต่ำกว่านะครับ ปี สองพันสิบแปด ก็เกิดตลาด bearish ขึ้นหรือว่าตลาดขาลงอย่างรุนแรงเนาะ ในปีนี้เนี่ยกำลังรอดูอยู่นะว่าเส้นสีแดงจะตกลงมาต่ำกว่าเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีเขียวเมื่อไหร่นะครับ พร้อมกับเส้นสีแดงตกลงมาต่ำกว่าเส้นสีส้มเมื่อไหร่ปุ๊บ โอเค เป็นการ confirm กันตกเป็นขาลงอย่างเต็มตัว เพียงแต่ว่าใครที่เล่น short ในตอนนี้ก็อาจจะต้องลุ้นหน่อยว่ามันอาจจะยังไม่ได้ตกตอนนี้ก็ได้ หรืออาจจะขึ้นก็ได้นะครับ เป็นการเสี่ยงโชคนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าจะดูว่ามีตัวไหนที่บอกว่า Bitcoin เริ่มจะตกแล้วเนี่ย ลองมาดูตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยผมเคยพูดในคลิปที่แล้วไปแล้วเนาะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดการเป็นเส้นสีแดงแบบสว่างขึ้นมาเนาะแล้วปิดไปอ่ะหลังจากนั้นมักจะเกิดการเป็นตลาด bearish นะไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบสี่ปุ๊บเกิดเส้นสีแดงปุ๊บหลังจากนั้นเป็นตลาด bearish ปี สองพันสิบแปด เกิดเส้นสีแดงหนึ่งครั้งแล้วเป็นตลาด bearish ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกิดเส้นสีแดงสว่างขึ้นมาหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วเป็นตลาด bearish ปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า เนี่ยเกิดเส้นสีแดงสว่างขึ้นมาสามรอบ เราจะเห็นนะว่าแต่ละปีเนี่ยเกิดไม่เท่ากันนะครับอย่างปี สองพันสิบแปด เนี่ยเกิดรอบเดียวแล้วร่วงเลยนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกิดสองรอบแล้วค่อยร่วง ปีนี้จะเกิดแค่สามรอบหรือเปล่าแล้วร่วง ก็ต้องรอดูแล้วกัน แต่แน่นอนว่าเกิดการ confirm เรียบร้อยแล้วนะคือปิดแท่งสว่างเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยก็รอดูว่า Bitcoin จะเล่นยังไงนะมันไม่ได้จะตกทันทีนะครับลองดูนะอย่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยพอเกิดการ confirm สว่างขึ้นมาสองรอบเนี่ยหลังจากนั้นอีกประมาณหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับกว่า Bitcoin จะเลือกว่าจะลงจริงๆนะครับอย่างปี สองพันสิบแปด เนี่ยเกิดการ confirm สว่างขึ้นมาหนึ่งรอบใช่ไหมแล้วก็รอไปอีกหลายเดือนเหมือนกันนะเจ็ดเดือนได้นะ หกเจ็ด เดือนได้เลยนะแล้วค่อยเกิดการร่วงหนักจริงๆนะครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดจะบอกว่ามันจะร่วงทันทีเลยไหมอาจจะไม่ใช่แต่อาจจะเป็นการ sideway ออกข้างอะนะไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยร่วงอาจจะ สามสี่ เดือน ห้า เดือนก็ได้เนาะแล้วค่อยร่วงอย่างรุนแรงนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครจะเล่น short หรือเล่น long เนี่ยเราต้องการผลลัพธ์ที่เยอะๆเนี่ยนะครับหรือว่ากำไรที่แบบสมน้ำสมเนื้อกับที่รอคอยเนี่ยอาจจะต้องใช้ความอดทนในการรอคอยนิดหนึ่งส่วนถ้าเกิดว่ามาอัปเดตในตอนนี้ Bitcoin มีท่าทียังไงบ้างเนาะก็แน่นอนว่ายังเป็น bearish divergence อยู่นะครับเหมือนปีก่อนๆเลยเวลามันถึงยอดเนี่ยถ้ามันยังทำ bearish divergence เนี่ยในอนาคตมีโอกาสที่จะตกหนักได้เพียงแต่ว่ามันจะต้องหลุดแนวรับ อาร์ เอส ไอ มาก่อนเส้นสีเหลืองแนวนอนเนี่ยที่ผมตีมาทั้งสี่เส้นเนี่ยมันหลุดมาหมดแล้ว ในตอนนี้เนี่ยรอดูก่อนว่ามันจะเกิด bearish divergence เมื่อไหร่นะครับ ส่วน Stochastic อาร์ เอส ไอ อย่างที่บอกไปเลยว่าถ้ามันลงมาต่ำกว่าจุด oversold เนี่ยมีโอกาสที่มันจะไหลลงไปต่อนะ แต่ยังไงก็ตามในตอนนี้มันมีการดีดขึ้นมาเล็กน้อยใช่ไหม ก็ต้องรอดูไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ มันยังเป็นโมเมนตัมของการตกต่ออยู่นะ อาจจะเป็นการเด้งเพื่อตกต่อก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้แนวต้านของ Bitcoin เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ส่วนถ้าเกิดว่ามาดูเอาคอยนะ เอาคอยเนี่ยมีท่าทีที่ดูดีนะ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามาดู total market cap เนี่ย คือมันขึ้นมายืนเหนือเส้นสีเหลือง หนึ่ง แท่งแล้ว แท่งที่ สองกำลังจะ confirm แต่ถ้าเกิดแท่งที่สองเนี่ยมันตกลงมาแล้ว confirm ไม่ได้เนี่ย กลายเป็นสีแดงตกลงมาต่ำกว่าเส้นสีเหลืองตรงเนี้ย โอเค เอาคอยอาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะ กว่าจะเกิด altcoin season นะครับ ก็รอดูแล้วกันว่ามันจะ confirm ยืนเหนือเส้นสีเหลืองไหม ถ้า confirm ยืนเหนือเส้นสีเหลืองแปลว่าแท่งนี้ทะลุได้ แท่งต่อมา confirm ยืนเหนือ อาจจะเกิดแท่งที่ สาม หรือแท่งที่ สี่ ก็ได้ในการวิ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ อย่างที่บอกนะไม่มีเหรียญเอาคอยไหนสามารถชนะบิตคอยได้ ถ้าเกิดบิตคอยเลือกที่จะตกแบบมหาศาลหรือว่าตกอย่างรุนแรงเนี่ยมันจะกระชากทุกเหรียญตกตามไปนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ